สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง มื้อนี้เราก็มาหาปลาคือเก่าล่ะ มาหาอยู่หากินคือเก่า มื้อนี้ก็มาแต่เช้าอยู่ มาแต่เช้าอยู่ มาเบิ่งบรรยากาศเนาะ เบิ่ง มื้อนี้น้ำน้ำกำลังขึ้น ก็สิมีคนมาแหน่แล้วล่ะ เขาเจ้ามาก่อนแล้วสองคัน เราก็สิมา อั่น จอดรถไว้ก่อน เพราะว่าถ้าแม่นคนมานี่นะ รถนี่จะเต็มบ่มีหม้องจอด เดี๋ยวเราสิลงกันไปเบิ่งว่ามื้อนี้เราสิได้หยังแหน่เนาะ <laughs> วันเสาร์อาทิตย์ก็สิมาหาปลาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าเราก็เฮ็ดงานสวนเนาะ เฮ็ดงานสวน เฮ็ดงานชีวิตอยู่ต่างแดนก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ถ้าเกิดแม่นเราประหยัดได้เราก็ประหยัดเนาะ หาอยู่หากินไป เพราะว่าค่าบ้านอิหยังมันก็แพง ส่วนตอนนี้คนไทยก็กำลังยุ่ง คนไทยกำลังยุ่ง ปกติจะมาเห็นคนไทยเต็มอะนำแถวนี้ คนไทยจะมาเต็มมาหาปลาเวลาวันหยุด ช่วงนี้เขาก็เร่งตัดผลผลิตอยู่ แล้วอีกอย่างคนไทยก็น้อยพี่น้อง คนไทยน้อย เพราะว่าปกตินิวซีแลนด์นี่เขาจะมี มีสามกลุ่มที่เข้ามา สามกลุ่มที่เข้ามาสับเปลี่ยนกันเข้ามาเรื่อยเรื่อย แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นโควิดเนาะ มันก็เข้ามาบ่ได้ เขาเจ้าจะเข้ามาบ่ได้ เขาเจ้าอยู่ได้แค่สองชุด สอง สองชุดแค่นั้น แล้วก็สองชุดนั้นก็ติดอยู่ยังนิวซีแลนด์อยู่ ติดอยู่ ยังกลับบ้านบ่ได้เที่ย ส่วนอีกชุด ชุดที่สามนั่นก็คือมาบ่ได้เลย ก็คันแม่น คันแม่นผู้ใดได้ข่าวว่าได้มาแล้วหรือบ่ได้มานี่ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อเด้อพี่น้องเด้อ คนที่กลุ่มที่บ่ทันได้มาเด้อ เพราะว่าเจ้า นายกบ้านนี้เขาเจ้าดีนะ แค่เป็นโรคคนเดียวเขาก็ เขาจะปิดทั้งเมืองเลย เขาสิบ่ให้เข้าถ้าตราบใดที่โควิดบ่ทันได้เซา เพราะฉะนั้นแล้วกลุ่มที่บ่ทันได้มาก็อย่าเพิ่งไปเชื่ออิหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ ก็อยู่ไปก่อน อย่าเพิ่งไปเชื่อหลายเดี๋ยวมันสิถูกหลอกเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง เก็บมาฝากก่อนหาอยู่หากินเนาะ มื้อนี้ก็ขอให้โชคดี ขอให้ได้ปลากลับบ้าน ลุยกันเลยพี่น้อง อู้ตัวบักใหญ่พี่น้อง ตัวปลาเอฟเลยบ่แม่นปลาคาวายเด้นี่ปลากระบอก ตัวใหญ่มาก ใหญ่บ่อู้โอ้ <laughs> เหยียบเหี้ย
My fishing rod is small. Yeah.
ฮะ
My fishing rod new is small.
Yeah, small, don't worry, small.
Big cooking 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 อันนี้คนก็มาหลายแล้วพี่น้องเอ้ยได้อีกแล้วค่ะไว้คนที่สองได้ไปแล้ว ส่วนเราก็ยังแห้วอยู่นะคะ เห็นบ่ รถมาเต็มแล้วพี่น้องเอ้ย จอดเรียงแถวพุ่นล่ะ คันอยากจอดหม้องดีต้องมาแต่เช้า
Dali.
ว้า already cut นี่เราสิเฮ็ดกินเฮ็ดกินอยู่ทะเลเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้มาเบิ่งกันว่าเราสิเฮ็ดแบบใดเนาะเดี๋ยวให้ลูกครัวก่อน
No ingredients.
เรียบแซ่บครับ ใส่อันนี้ลงไปว่าซั่นว่า แล้วก็
You know.
chili อันนี้คือหยัง ใครอ่านออกอ่านเลยนะคะ <laughs> ว้าว โอ้ that one like a um I think like a lemon.
Yeah.
เฮ็ดกินในป่าเด้อพี่น้องหา หาอยู่ หาอยู่หากิน เดี๋ยว จะลองเบิ่งลองลองกินนำเขาเจ้าเนาะ อันนี้คนฟิลิปปินส์เด้อเนี่ย เขาเจ้าเฮ็ดสูตรเขาเจ้าอะเดี๋ยวจะลองกินนำเขาเจ้าแต่ว่าอันนี้เขาเจ้าก็คั้น อันนี้คาดว่าจะคล้ายๆกับน้ำส้มน้ำส้มสายชูบ้านเรานะ คั้นน้ำคาวมันออกก่อน กินน้ำส้มแรงเติบอยู่พี่น้อง ท่าซิมท่าซิม มานั่งเล่นอยู่นำทะเลนี่ก็บรรยากาศดีเด้อพี่น้องเขาเจ้าก็เรียงแถวเต็มอยู่ สิอยู่จนค่ำพู้นล่ะมื้อนี้ บ่ได้ปลาบ่เมียบ้าน ไหนไหนก็มาแล้วเนาะ แม่นบ่น้อ <laughs> ตอนบักแข้ ว่ามันจิ้มจุบ้านเรา จิ้มจุนี่กินอยู่ จุเนื้อกินอยู่พี่น้องอันนี้ทรงๆเป็นจุปลา เขาเจ้าออกรถ four four wheel มาทางนี้เลย อยากได้อยากได้อยากได้พี่น้องอยากได้รถคันเนี้ย สิได้มาง่ายๆ ผู้ขาก็ลากมาจะปู๊ดใส่ใส่ลงไป เป็นตาแซ่บอยู่ตั่วล่ะ You can use your hand รู้ Your hand.
Ah, it's already.
พอ small one. บ่ อืม Yum. มันอยู่ออกเปรี้ยวๆ กินข้าวหายไปหมดเลย แล้วก็ มีปลาย่างแล้วพี่น้อง ยำ หาตอนน้อยๆก่อน บ่น้อยอะพี่น้องเอ้ยใหญ่เติบ อืม ครั้งแรกในชีวิต
That's it.
อืม มันสิออกมาประมาณนี้อะพี่น้อง ปลาดิบปลาดิบ ปลาตัวเมื่อกี้นี่ล่ะ อยู่ไร เยอะ ว้าวมีหอนเบียร์มาแล้วพี่น้องเอ้ย แก่ เขา
Bye, bye, bye. Good luck. Huh? Good to
อืม ยำ
Mm. Rice.
เจ้าห่อข้าวมาให้พี่น้องอาศัยกินคือเจ้า
This one put in the vinegar.
โอเค ข้าวเที่ยงพี่น้อง กินข้าวเที่ยงกลางทะเล แซ่บปลาเขาเจ้า บ่ ปลาดิบนะปลาดิบ You buy come from
Philippines.
Philippines?
Sri Lanka.
From from ไอ from <laughs> ไทยกับบ่ไทย
Philippines.
มาจากฟิลิปปินส์พี่น้อง Where you buy in the shop?
Uh, Anita?
อันนี้จากพวกลูกตลาดไทย What about that one?
Ah.
Can buy here?
Yeah.
Where is it, Matt? Pinakurat? Uh, this are Thailand.
No, no, not Thailand. Philippines.
Philippines?
อืมฟิลิปปินส์มันก็ตีไข่เมืองไทยอะเนาะคล้ายๆกับน้ำส้มสายชูเนี่ยพี่น้อง ไม่เอาคอดทุกหัวเสีย เอาคอดทุกหัวจักโตแล้วมั้งหนึ่งสองสาม How many you have? ว้าวหอยแล้วเนาะสุดยอดเลยเนี่ยตัวใหญ่พี่น้องรับไปเบิ่งก็ได้ความยาวนะโอ้ big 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 big. โอ้ยยอ I have knife. ไอ้ you you can borrow my knife over there.
Hey,
Yeah, I have knife.
no, no, it's okay.
Oh, look like have egg. Big egg.
Huh?
Look like have egg.
Yes.
Look. Oh, what one two? What one two? What did I go?
เฮ้ยเฮ้ย this can picture video. ได้แล้วพี่น้อง No no I see I see don't worry I see. ได้แล้วพี่น้อง Yes yes. โอ้ยอู้ย broken. Good luck. ขาดพอดีพี่น้องเอ้ย
Good,
ขาดพอดี
good. My hope.
แย่แย่อยู่หกก็ให้ไอ้บวงเบ็ดมาอุ้ยขาดพอดีพี่น้องถิ่มลงมากันดินี่ Good job good job. เดี๋ยวลุยกันต่อพี่น้องลุยกันต่อตะเว็นใกล้ตกดินแล้วเดี๋ยวมื้อนี้ได้ปลาอยู่โตหนึ่งดียังได้นำเขาอยู่ <laughs> ส่วนหมู่นี่ก็เอาแต่ปลาน้อย Now a lot of small one. ฮะ
Huh?
Are you have a lot?
What?
You have many? เฮ้ยเบิ่งอันนี้พี่น้องกองลงร่วมอยู่นี่ Richard Still one. <laughs> Still one Richard still one. ว้าวอากาศสวย ของเราก็อยู่นู่นน่ะ ใส่กระติกไว้นู่น คั่วปลาก่อนพี่น้อง คั่วปลาเมียบ้าน เพราะว่าคั่วอยู่นี่มันจะล้างง่ายกว่า เดี๋ยวเราเริ่มคั่วกันเลยเนาะโอเค พี่น้องคั่วเรียบร้อย เดี๋ยวก็เก็บของกลับบ้านเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดพี่น้องไอ้ถูกใจก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้นี่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจกับคนต่างแดนเนาะ มื้อนี้ก็ขอไอ้จบคลิปแค่นี้เนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าแม่นไอ้มีคลิปดีๆก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ขอจบแค่นี้ล่ะสวัสดีค่ะ